สบายดี มื้อนี้เราจิพาเพื่อนๆมา เก็บอะโวคาโดเนาะปี สองพันยี่สิบสองผลปลูก อันนี้คืออะโวคาโดอยู่สวนเฮาปี สองพันยี่สิบสอง เด้อ ก็หน่วยใหญ่หน่วยเอ่ยอยู่ จิเลือกเบิ่งจิเริ่มเอาลง มีแต่หมู่คู่อยากกินก็จิเริ่มเอาลงเบิ่ง ก็คือจิแก่ดีเลย บางอันนี่เป็นจังซี่ มื้อนี้เราขึ้น เจ้าของสวนก็ขึ้นต้นอะโวคาโดเองเลย <laughs> ขึ้นต้นอะโวคาโด นี่เขาจะพาเพื่อนๆมาเก็บมื้อนี้ สิเก็บเบิ่งอันนี้ก็สิ มันแก่ดีบ่ เราสิเอาลง เราสิเอาหน่วยนี้ลง นี่เอาขึ้น ขึ้นบ่ค่อยเก่งปานใดโน่นนี่ก็ย้านตกคือกัน นี่ อันนี้เราก็เก็บ เก็บเบิ่ง ก็ลูกใหญ่ใหญ่อยู่เด้ ลูกละห้าขีดเนาะ ครึ่งกิโลนี่แหละ ประมาณนี้เนี่ย จะเก็บลองมันก่อนเด้อ เขาก็ขึ้นบักสูงๆ <laughs>